สวัสดีค่ะนักเรียนนักศึกษาทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะระดับม.ต้นนะคะให้เปิดที่ข้อ 42 ค่ะ
ขออนุญาต
นะคะข้อ 42 มาหรือยังเอ่ย ข้อ 42 เอาอ่านโจทย์ดังๆเลยค่ะพร้อมกัน
ฟ้าใช้เชือกมัดกล่องสินค้า 12 กล่อง กล่องละ 1 เมตร 70 เซนติเมตร ปรากฏว่ายังเหลือกี่เชือก อีก
เชือก เอาใหม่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  พร้อมๆกันรอเพื่อนด้วยรอเพื่อนด้วยเอาหนึ่งสองสาม
ฟ้าใช้
เปลี่ยนจากฟ้าเป็นครูนาดีไหมเอาใหม่หนึ่งสองสาม
ฟ้าใช้เชือก สินค้า
สินค้า12กล่อง
กล่องละ 1 เมตร 70 เซน
กล่องละ 1 เมตร 70 เซนปรากฏว่ายังเหลือเชือกอีก3/4 เมตร เดิมฟ้ามีเชือกยาวกี่เมตรใช่ไหมคะเขาถามว่าฟ้ามีเชือกทั้งหมดกี่เมตร เชือกมัดกล่อง12กล่อง12กล่องนะคะ มี12กล่อง กล่องละ1 เมตร 7 เซนก็แสดงว่าเอามาคูณกันใช่ไหมคะเราก็จะรู้ว่าทั้งหมดกี่เมตร ได้เท่าไหร่ 1.7 คูณ 12 เอาลองคูณดูเร็ว 1.7 คูณ 12 โทรศัพท์มันเครื่องคิดเลขไหม หรือว่าใคร
ทุกเครื่องมี <laughs> ทุกเครื่องมี
<laughs> คิดเร็วแต่ว่าวันสอบก็ไม่ให้ใช้โทรศัพท์นะ
ใช่
ไม่ให้ใช้เลย
เพราะฉะนั้น
เพราะยัง
12 คูณ
นะ
1.7 ได้เท่าไหร่
ตั้งแนวตั้งแนวตั้ง12แล้วก็คูณ
12 คูณ 1.7 ครูปุ้ย <laughs> เดี๋ยวครูขอช่วยให้ครูปุ้ยให้คำตอบมาเลยนะแต่ว่าเราต้องไปคิดเราคิดเลขเป็นไหม
เดี๋ยวนะ
เป็น
เป็น
20.4ค่ะ
20.4 ได้ 20.4 แต่เวลาสอบเราต้องคิดให้ได้นะเราต้องคิดให้เป็นนะอันนี้คือทางลัด
ก็ วางเป็นน้องกวางเป็นไหม วางแบบกระดาษ
20.4 แล้วก็ยังมีหลังจากที่มัด 12 กล่องแล้วยังมีเชือกเหลืออีก4 เมตรกับ3/4 เมตรใช่ไหมคะ3/4 เมตรนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 0.75 เมตรไหม
ถูกค่ะ
3/4 เมตรมันมีค่าเท่ากับ 0.75 เมตรนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะถอดรากออกมาเป็น 4.75
7 7 5 7 5
4.75 บวกกับ 20.4 ที่ใช้มัดกล่องนะ รวมกันแล้วมีเท่าไหร่เอ่ยได้เท่าไหร่เอ่ย 24 จุดเท่าไหร่7บวก4ได้11 1 5ไหม
บวก
7 บวก 4 11 15ไหม5หรือ 6
20.4 ใช่ 15 15แต่มัน25ไหมอ๋อที่
เอ้ยไม่ใช่24 25โทษที มันต้องเป็น25 7บวก4ได้11เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น5
25.15ถูก
25.15มีไหมคะในคำตอบมีไหม
อืม
25.15 เข้าใจไหมคะคือ
โอเค
อันนี้คือเชือกที่มัดกล่องกล่องละ 1.7 เมตรมัด12กล่องก็คือเชือกรวมกันแล้วได้ 20.4 เนาะแต่มีเชือกเหลืออยู่ 4.75 บวกกับที่เราใช้มัดกล่องรวมกันแล้วมันก็จะได้ 25 โจทย์ถามว่าเดิมฟ้ามีเชือกยาวกี่เมตร คำตอบก็คือ 25.15 เข้าใจไหมคะเข้าใจเนาะเอาเปิดไปดูหน้าข้อ
เข้าใจค่ะ
44 ข้อ 44 กระดานหนีครูแล้ว
มัน
กระดานมันเยินหมดแล้ว กระดานเยิน
มันติดหัวติด
กระดานเยินหมดแล้ว
ตาสองหน้า
ข้อ 44 เอาอ่านโจทย์ดังๆ
ฟาร์มแห่งหนึ่งมีหมู แม่หมู
มีหมูหรือแม่หมู แม่หมูตัวเราหรือเปล่า เอาใหม่ 1 2 3
ฟาร์มแห่งหนึ่งมีแม่หมู 472 ตัว มีคนงาน 21 คน ในปีนี้ฟาร์มมีแม่หมูเพิ่มอีก 215 ตัว ฟาร์มแห่งนี้จะรับคนงานเพิ่ม จึงจะเป็นไปตามอัตราส่วนระหว่างคนงานกับแม่หมูเป็น 1.20
1 ต่อ 20นะคะก็คือ
ไม่วัดคนเดียว
เขาบอกว่าฟาร์มแห่งหนึ่งไม่ใช่สองแห่งนะแห่งหนึ่งมีแม่หมูอยู่472 ตัว
472
แล้วก็
มีคนงาน 21 คน
มีคนงาน21คนเนี่ยเวลาเราทำโจทย์คณิตอ่ะเวลามีตัวเลขให้เราเขียนไว้เลยนะคะ ในปีนี้มีแม่หมูเพิ่มอีก 215ตัวแม่หมูเท่าไหร่แล้วตอนนี้
200
รวมเป็นเท่าไหร่แล้ว
187ไหม
687นะเห็นไหมเห็นไหมหัวไวแล้วหัวไวเรียนแป๊บเดียวหัวไวแล้ว
เราจบมาจากบางแก้ว
นั่นแหละ ในปีนี้มีแม่หมูเพิ่มมา215ตัวตอนนี้เรามีแม่หมูอยู่687ตัวแล้วนะคะ แต่ครูนาเป็นอิสลามครูนาไม่มีนะแม่หมูพวกเรามี ฟาร์มแห่งนี้จะรับคนงานเพิ่มได้อีกกี่คนจากเดิมมี21คนนะ
ค่ะ
ในอัตราส่วน1 ต่อ 20 1 ต่อ 20นี่คืออะไร คนงาน1คน รับผิดชอบหมู20ตัว นี่นะคะ เขาบอกว่าจะต้องหาคนงานเพิ่มจากเดิมอีกกี่คนถึงจะเลี้ยงหมูเท่านี้ได้ เราก็มาเทียบอัตราส่วนเลยนะคะเดิมมี21ต้องหาเพิ่มอีกกี่คนเพราะว่าหมูเราเพิ่มไง
21คนไหม สอง 21
ทีนี้เวลาคิดนะคะเราก็ต้องอัตราส่วนเลย1ส่วน20เท่ากับ21ใช่ไหมของเดิมที่มีอยู่ต้องบวกอีกกี่คนเราแทนด้วย x นะเพราะเรายังไม่รู้ว่าเท่าไหร่ โดยที่มีแม่หมูทั้งหมด687ตัว นะคะทีนี้ เทียบ สลับเวลาคูณก่อนอื่นถ้าเราเจอโจทย์แบบนี้ให้เราเทียบบัญญัติไตรยางศ์เหมือนที่ครูเทียบก่อนนะคะ เทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็คือเท่ากันถ้ามีหมู20ตัวจะมีคนงาน1คน ถ้ามีหมู687ตัว จะมีคนงานกี่คนซึ่งเดิมมีอยู่แล้ว21เราต้องหาค่าตัวนี้มีกี่คน นะคะทีนี้เวลาเทียบบัญญัติไตรยางศ์เราจะใช้วิธีการคูณทะแยงใช่ไหมเดี๋ยวป้าแก้วคิดมาเนาะ คูณทะแยง คูณทะแยงมันจะได้เป็น687ใช่ไหมคะ
ค่ะ
687คูณ1ได้เท่าเดิม687ส่วน20ใช่ไหม
ค่ะ
จะเท่ากับ21บวก x ถูกไหมคะพอนี้เราคูณไปนี่แล้วเท่ากับ21บวก x ทีนี้เราก็มาหาค่าว่า687หาร20ได้เท่าไหร่687เอาลองใช้เครื่องคิดเลขดู687หาร20เราอาจจะงงนิดนึงนะแต่ว่าก็ต้องพยายาม
34.35
เท่าไหร่นะ
34.35 35
34.35 เท่ากับ21บวก x เพราะฉะนั้นถ้าเราจะหาค่า x อย่างเดียวเราต้องทำยังไง x เท่ากับ อันนี้มันบวกอยู่ พอย้ายมาอยู่ข้างนี้มันก็จะต้องลบ 34.35 ลบ 21แล้ว21ได้เท่าไหร่ 34.35 ลบ 21 ได้
13.35
13.35 นี่คือคนที่เราต้องหาเพิ่ม 13.35 จะเรียกเป็นจำนวนคนได้ไหม มีไหม คน 13 กับอีก1/3
มี
คน <laughs> ไม่มี เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาเพิ่มอีก 13 คน มีไหมคะคำตอบ มี
ค่ะ
13 คน
คำตอบถูก
ใช่ ซึ่งคนงานทั้งหมดก็จะมี 34 คนใช่ไหมคะ ในขณะที่หมู
ค่ะ
687 ตัวก็จะมีคนงาน 34 คน แต่คำถามเขาถามว่า จึงอะไรนะ จะรับคนงานเพิ่มได้อีกกี่คน เราก็เลยจำเป็นต้องลบคนเดิมออก เพื่อที่จะได้เหลือคนที่เราต้องหาเพิ่มอีก 13 คน ใครจะสมัครบ้าง เขารับคนงานเพิ่มอีก 13 คน ไปเลี้ยงหมู
อะไร
ไม่เป็นไร ครูสละสิทธิ์นะ
ดี
ครูสละสิทธิ์ ครูไม่เลี้ยงหมู กลัวติดใจ <laughs> กลัวติดใจแล้วยุ่งเลยนะ อิสลามไปเลี้ยงหมูอยู่เป็นเรื่องเลย เอาต่อไปมาดูข้อ 45 เอาอ่านพร้อมๆกัน
กระเป๋าใบหนึ่งมีต้นทุน1,000 บาท แดงติดราคาเพื่อเอากำไร 10% แต่ปรากฏว่าขายไม่ได้ แดงจึงลดราคา 10% ขอข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง
ไม่เคยได้สมัครสมานอ่านพร้อมกันเลยทีมม.ต้นม.ปลายเขาจะพร้อมกันเลยนะเสียงดังมากเอาให้เหมือนม.ปลายหน่อยเมื่อวานครูสอนม.ปลายเอา
หมอปลายเยอะนะ
พร้อมกัน1 2 3
กระเป๋าใบหนึ่งมีต้นทุน 1,000 บาท แดงติดราคาเพื่อเอากำไร 10% แต่ปรากฏว่าขายไม่ได้ แดงจึงลดราคา 10% ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง
โอเคพร้อมกันแล้วยังเบาอยู่ก็ไม่เป็นไรแต่พร้อมให้พร้อมกันก่อน เอากระเป๋าใบหนึ่งมีต้นทุนเท่าไหร่คะ
1,000 บาท
1,000 บาทแล้วก็แดงติดราคาเพื่อเอากำไร 10% แสดงว่าแดงติดราคาเท่าไหร่ 10% ของ 1,000 เท่ากับ 10% ของ 1,000 100 10% ของ 100 คือ 10 บาท เพราะฉะนั้น 10% ของ 1,000 คือ 100 บาทนะคะแสดงว่าแดงติดราคาไป 1,100 บาทใช่ไหมคะ ต้นทุนเขาซื้อมา 1,000 แต่เขาบวกกำไรไปในกระเป๋าแล้วมาติดราคาขาย 1,100 บาทแต่ปรากฏว่าไงคะ
ขายไม่ได้
ขายไม่ได้ราคานี้แพงคนไม่ซื้อนะคะแดง ก็เลยลดราคาจากราคา 1,100 ลดไป 10%
เหลือ 1,000
ลด 10%
ใช่ไหม
เหลือเท่าไหร่
เหลือ 1,000
เหลือ 1,000 ผิดขออนุญาต
ผิดเหรอ
ค่ะ 10% ของ 1,100 เราต้องมาหามปลายเรียนห้องนู้นค่ะ 10% ของ 1,100 ถ้า 10% ของ 1,000 น่ะ ลดไป 100 จะเหลือ 900 แต่อันนี้ 10% ของ 1,100 เพราะฉะนั้นได้เท่าไหร่ 10% ของ 1,100 ตั้งบัญญัติไตรยางศ์เลย 1,100 คูณ ลดไป 90ลดไป 10% แสดงว่าเขาขายราคา 90% ของราคานี้ใช่ไหมคะ 90% คือ 90 ส่วน 100 นี่คือราคาที่เขาขายนะคะ ราคาที่เขาขายทีนี้เวลาคูณกันตัวเลข 0 ตัด 0 ใช่ไหมคะ11 คูณ 90 ได้ 990 เพราะฉะนั้นระวังนะอย่าพลาดนะ ถ้า 10% ของ 1,000 น่ะเท่ากับ 100 แต่ 10% ของ 1,100 มันไม่ใช่เท่ากับ 100 มันจะเท่ากับ 110 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นเขาขายไปในราคา 990 บาท เขาถามว่า ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องใช่ไหมคะ ข้อ 1 แดงขายกระเป๋าใบนี้เท่าทุน เท่าทุนไหม ทุนเท่าไหร่ ทุนเท่าไหร่เอ่ย
ทุน 1,000
ทุนคือ 1,000 แดงขายไป 990 เท่าไหม
ไม่
ไม่เท่า แสดงว่าข้อนี้ไม่ใช่คำตอบ ข้อขอไข่เขาว่าไงคะ
แดงขายกระเป๋าใบนี้ขาดทุน10 บาท
แดงขายกระเป๋าใบนี้ขาดทุน
ใช่แล้ว
10 บาทใช่ไหม
ใช่
ใช่ ถ้าข้อนี้ถูกก็ไม่ต้องดูข้อต่อไปแล้ว นะคะ เพราะซื้อมา 1,000 แต่ว่าขายแค่ 990 เพราะฉะนั้นขาดทุนไป 10 บาท นะคะ เอาดูข้อ 46 อ่านโจทย์ดังๆพร้อมกัน
กระดาษรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาว 12 เซนติเมตร ด้านยาวยาวกว่าด้านกว้าง 5 เซนติเมตร เมื่อจะเจาะ
แย่งกันแล้วเราแย่งกันอีกแล้วแย่งกันเอาใหม่เอาใหม่ตั้งสติก่อนนั่งสมาธิก่อนดีไหมตั้งสติก่อน
ไม่เป็นเราไม่
1 2 3นับก่อนเอา 1 2 3
ไม่ไปนะ
ทำไมไม่ไปนี่เผื่อช้าใส่ไม่ไปกัน เดี๋ยวนั่งเดี๋ยวผู้ชายก็ออกเสียงดังๆหน่อยเสียงเรามันดังกว่าผู้หญิงอยู่แล้วเอาเริ่ม 1 2 3
อาทีละคนละคน กระดาษรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาว 12 เซนติเมตร ด้านยาวยาวกว่าด้านกว้าง 5 เซนติเมตร เมื่อเจาะช่องตรง รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ4เซนติเมตร แล้วพื้นที่กระดาษที่เหลือคิดเป็นเศษส่วนเท่าใดของกระดาษแผ่นเดิมที่เดิม
ไม่ได้ที่ยังไม่จบเนี่ยข้อสอบยากนะคือมันคิดแค่รอบเดียวไม่จบมันต้องคิดหลายๆรอบดูเหมือนจะง่ายแต่พอดูดีๆมันยาก เพราะมันต้องคิดหลายรอบครูค่อนข้างอันนั้นนิดนึงแต่เราก็พยายามทำให้เต็มที่ความสามารถของเรานะ เอาเรามาดูโจทย์ สี่เหลี่ยมผืนผ้าคือแบบนี้ใช่ไหมคะรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ค่ะ
อย่างนี้ไหม ถ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสมันจะเท่ากันทุกด้านแต่นี่สี่เหลี่ยมผืนผ้าเขาบอกว่าด้านยาวยาว12ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ด้านยาวยาวกว่าด้านกว้าง7เอ้ยยาวกว่าด้านกว้าง5แสดงว่าด้านนี้เท่าไหร่
ด้านกว้างยาว ห้า ห้าเอ้ยไม่ใช่
12 ลบ 5สิ
12 ลบ 5ได้7
จะเหลือ7เพราะว่าด้านนี้ยาวกว่าด้านนี้5เซนนะคะ เมื่อเจาะตรงกลางเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี่สี่เหลี่ยมจัตุรัสมันจะเท่ากันหมดมันจะเท่ากันทั้งสี่ด้าน ด้านละกี่เซนคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสกี่เซน4 เซนติเมตรนี่4หมดเลยเนาะ
ด้านละสี่ ด้านละสี่
เพราะสี่เหลี่ยมจัตุรัสคุณสมบัติของมันคือยาวเท่ากันทุกด้านเขาบอกว่ายาวด้านละ4เซน จะเหลือพื้นที่ที่เหลือ พื้นที่ที่เหลือที่ยังไม่ได้เจาะคือตรงนี้เขาถามพื้นที่ตรงนี้เท่าไหร่ แต่ถามเป็นเศษส่วนแต่เราหาเป็นพื้นที่ธรรมดาออกมาก่อนนะคะพื้นที่ธรรมดา การหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมใช้สูตรกว้างคูณยาว กว้างคูณยาวนะคะเท่ากับพื้นที่ของสี่เหลี่ยม กว้าง12กว้าง7 ยาว
กว้าง7 ยาว12
12เท่ากับเท่าไหร่7คูณ 12เอาจิ้มเครื่องคิดเลข
เอ่อ เดี๋ยวพูดไหม
พอทำข้อสอบทำได้ไม่หนิ่งเขาไม่ให้พาเครื่องคิดเลขเข้าไป12 1 12 5 60 12 6
12 84
12 7เท่าไหร่12 7 84
84ถูกแล้ว
ถูกแล้ว เพราะฉะนั้นพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยถ้าไม่เจาะ มันเท่ากับ84นะคะ
ค่ะ
ทีนี้เราก็มาหาพื้นที่สี่เหลี่ยมตรงนี้ที่โดนเจาะออกไปแล้ว ตรงนี้4 4 16ใช่ไหมคะ
ค่ะ
4คูณ4 16เพราะฉะนั้นเราจะเหลือพื้นที่ทั้งหมด ก็เอา84ลบกับ16เหลือ เท่าไหร่คะ84ลบ16เหลือ
68
68มีพื้นที่ที่เหลือเราได้แล้วพื้นที่นี้ นะคะ เพราะว่าเราเอาวันนี้มาลบกับส่วนที่เจาะไปแล้ว ก็เหลือ 68 แต่ทีนี้โจทย์ถามว่า เป็นเศษส่วนเท่าใดเท่าไหร่ของกระดาษเดิมที่ยังไม่ได้เจาะนะคะ เศษส่วนก็คือ พื้นที่ที่ยังเหลือคือ 68 ใช่ไหมคะ
ค่ะ
พื้นที่ทั้งหมดคือ 84 ใช่ไหมคะพื้นที่ทั้งหมดที่เราหาคือ
ค่ะ
84 นี่คือพื้นที่ที่เหลือ นะคะ มันจะเท่ากับเท่าไหร่เราก็ต้องมาหาคูณร่วมน้อย เนี่ยมันค่อนข้างยากตรงนี้ มันก็จะได้ถ้าเราหาร 4 ถ้าเราคูณร่วมน้อยหาร 4 ทั้งสอง อันนี้หาร 4 นี่หาร 4 เราต้องลองหารตั้งแต่หาร 1ไม่ต้องนะเพราะหาร 1ได้เท่าเดิม หาร 2 มีคำตอบไหม ถ้าไม่มีต้องหาร 3 เราต้องทดลองไปเรื่อยๆ จนถึงหาร 4 นี่ครูทดลองมาแล้ว พอหาร 4 68 หาร 4 ได้ 17 84 หาร 4 ได้ 21 มีหรือยังคะคำตอบ
ยังไม่มีเออมีแล้ว
มี ยังไม่มีอีก
ยังมีไม่ได้ไม่ได้
มีได้แล้วจ้ะ
ก็สีแล้ว ไม่รู้ว่าจะแหละ
นี่พื้นที่ที่เหลือก็คือ
ตอบละ
17 ส่วน 21 นะคะเนี่ยเวลาโจทย์ต้องพยายามคิดให้ดี ถ้าเขาถามตรงๆเลยเราตอบ 68 เลยอ่ะ มันง่ายเกินไปนะเพราะว่าเด็กกศนเก่งกว่านั้นเขาเลยบอกว่าถ้างั้นถามเป็นเศษส่วน พอเราได้ค่าตรงนี้มันยังหาคูณร่วมน้อยได้ เราก็ต้องมาหารไปเรื่อยๆ ครนจำได้ไหมใครเคยเรียนในระบบบ้าง เราคนเดียวใครได้เรียนครนไหม
เรียนนิดเดียว
นิดเดียวนี่แหละนี่แหละครนเลยคูณร่วมน้อย ว่า มันจะหารเลขอะไรที่มันหารไม่ได้แล้วคือถัดจากนี้มันจะหารไม่ได้แล้ว เพราะถ้าเอามาหาร3
มันไม่
7อันนี้จะหารไม่ได้ 17 นี่คือสุดท้ายมันจะอยู่ที่ตรงนี้ 17 ส่วน 21 เอาต่อไปดูข้อ 51อ่านโจทย์ดังๆพร้อมกันเลย
กล่องทึบใบหนึ่งบรรจุ
อะไร
กล่องทึบใบหนึ่งบรรจุลูกแก้วขนาดเดียวกัน 18 ลูก เป็นสีแดง 5 ลูก
เป็นสีขาวมากกว่าสีแดง2 ลูก
นอกนั้นเป็นสีเขียว ถ้าสุ่มหยิบลูกแก้วจากกล่องหนึ่งลูก ความหนาจะเป็น
ที่จะหยิบได้ลูกแก้วที่เหลือ
ลูกแก้วหายไปไหนหมดลูกแก้วหายไปไหนหมดสีเหลืองมีไหม ไม่มี เอาใหม่เอาใหม่อ่านดังๆพร้อมกันถ้าอ่านไม่พร้อมกันครูจะให้อ่านอยู่นั่นแหละเอา1 2 3
กล่องทึบ
ลองซื้อไป
บรรจุลูกแก้วขนาดเดียวกัน 18 ลูก
ไม่สามัคคีกันเลยม.ต้น
เป็นสี
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่1 2 3
กล่องทึบใบหนึ่งบรรจุลูกแก้วขนาดเดียวกัน18ลูก เป็นสีแดง5ลูกเป็นสีขาวมากกว่าสีแดง2ลูก นอกนั้นเป็นสีเขียว ถ้าสุ่มหยิบลูกแก้วจากกล่องหนึ่งลูก ความน่าจะเป็นที่จะหยิบได้ลูกแก้ว ที่ไม่ใช่สีขาวเป็นเท่าไร
เวลาเราอ่านโจทย์คณิตเราต้องตีโจทย์ทีละ step ทีละข้อความนะคะแล้วเราก็จะนึกออกกล่องใบหนึ่งมีลูกแก้วกี่ลูกคะมีลูกแก้วกี่ลูก18ลูกใช่ไหมคะเป็นสี
ห้าวัน
อะไรบ้างคะ
สี
สีแดงสีแดงกี่ลูก
สีแดง
ตกลง2หรือ5 แดง5 ลูกสีแดง5ลูกแล้วก็สี
ห้าลูก เป็นสีขาวมากกว่าสีแดงสองลูก
อะไรอีก สีอะไรนะ
สีขาวมากกว่า
เขียวหรือขาว ขาว
สีขาวสีเขียว
สีเขียวก็เรานี่แหละ
สีขาวสีเขียวสีเดียวกัน
เอาสีขาวมีกี่ลูก
สีขาวมีสองไหมสอง
2 ลูก อ่านโจทย์ให้ดีสีขาวอะไร
สีขาวมากกว่าสีแดงสองลูกสาม
เพราะฉะนั้นสีขาวมีเท่าไหร่
สามไหม มากกว่าสีแดง
สีแดงมีเท่าไหร่
สีแดงมีห้า
สีแดงมี5สีขาวมีมากกว่าสีขาวมีมากกว่าสีแดง2ลูกเพราะฉะนั้นสีขาวเป็นเท่าไหร่7
สีขาวมากกว่าสีแดงสองลูก เจ็ด
ตอบ3ครูงงเลยมันเอาไปลบ <laughs> มันไม่ได้เอาไปบวก นะคะแล้วก็มีสีอะไรอีก
สีเขียว
สีเขียว กี่ลูก
จากนั้นเป็นสีเขียวหมดเลย ใช่ไหม
เขาบอกว่า อ๋อนอกนั้นเป็นสีเขียวเพราะฉะนั้นมีสีเขียวกี่ลูก
อ๋อมัน18ใช่ไหม10 12 12 6
คนอื่นตอบบ้างไหม ทั้งหมดมันมี18ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แดงกับขาว12แล้ว
ใช่
16 เอ้ย18ลบ12ก็เหลือ6จากนั้นเป็นสีเขียว ที่เหลือคือ6ลูกนะคะเขาบอกว่าถ้าสุ่มหยิบเนี่ยเอามารวมกันเลย3สีนี้เอามารวมกัน แล้วจะสุ่มหยิบไม่ได้สีขาวเป็นเท่าไหร่ ความน่าจะเป็นที่ไม่ได้สีขาวนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ดูว่าสีขาวมี7ลูก ที่ไม่ใช่สีขาวมีอยู่เท่าไหร่คะ
11
5บวก 6เท่ากับ11นะเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะหยิบไม่ได้สีขาวมีอยู่
5 11ลูก
11คำตอบตรงนี้มันก็จะตอบว่าโอกาสที่จะหยิบไม่ได้สีขาวคือ11ใน18ลูก อันนี้มันง่ายนะข้อนี้แต่เราต้องอ่านโจทย์ให้ดี
สองสาม
ใช่มีไหม 11 ส่วน
มี
18เนี่ย มันไม่ยากถ้าเราเข้าใจโจทย์อันนี้เนี่ยแต่ถ้าเราไม่เข้าใจอ่ะมันยากแต่พอเราเข้าใจปุ๊บอ๋อก็ถ้าไม่ให้หยิบได้สีขาวก็เอาสีขาวออก7ลูกมันก็เหลือแค่11
ใช่ก็เหลือเท่าเดิมไหม
ใช่แล้วทีนี้จะตอบ11มันไม่มีในคำตอบเราก็ต้องดูว่าถ้าเป็นเศษส่วนแล้วทั้งหมดมันมีเท่าไหร่ล่ะ18คำตอบคือ11 ส่วน 18อ้าวต่อไป
ข้อไหน จะปล่อย